แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แจ้งข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ที่ยังมีไฟในการทำงานอยู่ เดินหน้าจ้างงานผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่องนะคะ เลือกงานที่ใช่ตรงใจที่ชอบ ได้ที่เว็บไซต์ ไทยมีงานทำ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช อัปเดตล่าสุดจากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้านะคะ ได้โพสต์อัปเดตเดินหน้าจ้างงานผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่อง เลือกงานที่ใช่ตรงใจที่ชอบ ผ่านทางเว็บไซต์ ไทยมีงานทำ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันที่นี่นะคะ ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ กระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานเล็งเห็นว่าผู้สูงอายุยังคงมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนสังคม และยังคงสามารถทำงานประกอบอาชีพได้ ทั้งนี้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ เชิญชวนนายจ้างสถานประกอบการรวมทั้งประชุมหารือนายจ้างสถานประกอบการแล้ว หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด แห่งนะคะ ซึ่งเกิดการจ้างงานผู้สูงอายุแล้ว เจ็ดร้อยสอง คนจากจำนวนผู้สูงอายุที่มาใช้บริการจัดหางาน แปดร้อยสิบสาม คน โดยตำแหน่งงานที่ผู้สูงอายุได้รับการบรรจุมากที่สุด ห้า อันดับแรกนะคะ ได้แก่ หนึ่ง แรงงานด้านการผลิตต่างๆ สอง แม่บ้าน สาม พนักงานดูแลความปลอดภัย สี่ พนักงานขับรถยนต์ และ ห้า เจ้าหน้าที่ของรัฐ ปัจจุบันมีตำแหน่งว่างงานรองรับผู้สูงอายุอีก หกร้อยเก้าสิบสี่ อัตรา เช่น บาริสต้า แรงงานด้านการผลิต แม่บ้าน ผู้จัดการสาขา เจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นต้นนะคะ ผู้สูงอายุท่านใดที่สนใจสมัครงาน ค้นหารายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เว็บไซต์ไทย เว็บไซต์ ไทยมีงานทำ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โมบายแอปพลิเคชันไทยมีงานทำ สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานคร พื้นที่ หนึ่งถึงสิบ ศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย Smart Job Center สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง นะคะ และสายด่วนกรมการจัดหางานโทร หนึ่งหกเก้าสี่ แจ้งข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุที่ยังมีไฟในการทำงานนะคะ เดินหน้าจ้างงานผู้สูงอายุต่อเนื่อง เลือกงานที่ใช่ตรงใจที่ชอบได้ที่ที่เว็บไซต์ ไทยมีงานทำ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช